เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไล่มันออกไปสิ เร็ว
ได้ค่ะได้ค่ะ คุณนาคะเอาวันนี้ไปกินก่อนนะคะ
ไม่เอาไม่เอา ฉันไม่ใช่ขอทานนะ อีกอย่างฉันยังมีศักดิ์ศรีไม่ขอของคนอื่นกินฟรีๆหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ พี่เอาไว้กินเถอะนะคะ
แหม ใจดีจังเลยนะ เอาของซื้อของขายของฉันมาให้มันกินเหรอ
เจคะ คือฉันเห็นเขาน่าสงสารมากก็เลย
คนน่าสงสารนะเยอะแยะไป ไอ้คนแบบเนี้ยเธอจะช่วยมันตลอดชีวิตหรือไง ไล่มันออกไปไป
คนอะไรวะเนี่ย แค่ข้าวเหนียวยังไม่ยอมไม่กินงกชิบหายเลย
แหมไอ้นักเลงคีย์บอร์ด แน่จริงแกก็ซื้อให้มันกินสิ อ่ะ เอานี่ไปแขวนหน้าร้านไป
เจเขาคิดจะทำอะไรอีกวะเนี่ย
น้องๆ พี่มีขวดเปล่า10 ขวดพอดีเลย พี่ขอแลกบะหมี่หนึ่งชาม
แต่ว่า
อ้าวเฮ้ย ยืนบื้ออยู่ทำไม รีบเชิญลูกค้าเข้ามานั่งสิ
ได้ค่ะได้ค่ะ เชิญค่ะ
อ่ะ นี่บะหมี่แล้วไหนละขวด อ่ะ รีบกิน เดี๋ยวเย็นแล้วจะไม่อร่อย พรุ่งนี้ไปหามาอีกนะ10 ขวด ส่วนเนี่ยค่ามาจำ
ขอบคุณมากค่ะเจ๊
เออ ข้าวเหนียวเมื่อวานอ่ะ มันเย็นจนแข็งแล้ว ส่วนอันเนี้ยฉันทำมาใหม่ ลองชิมดู